เพิ่มเสียงลงไปในคลิปด้วยแอป แคปคัท ทำยังไงดูคลิปนี้เลยจ้า แอป แคปคัท ขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดโปรเจกต์ใหม่ เพิ่มวิดีโอลงไปค่ะ กดปิดเสียงภายในวิดีโอค่ะ เลือกระบบเสียงนะคะ กดบันทึก จากนั้นเลื่อนดูว่าจะเริ่มบันทึกเสียงตรงไหนค่ะ ได้แล้วกดไมค์สาม สอง หนึ่งแล้วเริ่มพูดเลยค่ะ
วันนี้จะพาไปดูลูกวัวคลอดใหม่นะคะทุกคน
โอเคแล้วกดหยุดค่ะ กดถูกเพื่อบันทึกนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนกลับไปด้านหน้าเพื่อฟังเสียงของเราค่ะ กด play เพื่อฟังเสียงค่ะ
วันนี้จะพาไปดูลูกวัวคลอดใหม่นะคะทุกคน
จากนั้นกดบันทึกเสียงต่อไปเลยค่ะ
น้องเพิ่งจะคลอดเมื่อคืนนี้เองค่ะ
เราสามารถขยับเสียงเข้าหากันได้นะคะ ถ้าห่างเกินไป ด้วยการใช้นิ้วแตะเลื่อนเข้าไปค่ะ กดปุ่ม play ทดสอบ กดไปที่เสียงเพื่อเพิ่มเพลง เลือกอัลบั้มเพลง ก็จะมีเพลงขึ้นมาให้เลือกนะคะ กดเพลงที่ต้องการเลยค่ะ กดบวกเพื่อเพิ่มเพลงค่ะ เพลงมาแล้วสามารถปรับลดเพิ่มเสียงได้นะคะ จิ้มไปที่เพลงเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อลดเสียงค่ะ เพลงสั้นเกินไปจิ้มไปที่เพลงแล้วกดคัดลอกค่ะ เลื่อนไปท้ายคลิปตัดโลโก้ แคปคัท ออก จิ้มไปที่เพลงแล้วตัดให้ตรงท้ายคลิป เลื่อนมาหน้าสุดกดขยายใหญ่แล้วกดปุ่ม play ทดสอบค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการกดบันทึกเลยค่ะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดต่อคลิป คอมเมนต์ด้านล่างเลยจ้า